น้ำมันเครื่องนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น 100% ครับสายอีคือก็ไม่ควรพลาดตัวนี้แนะนำครับผมเป็นราคาที่จับต้องได้ราคาไม่สูงพันต้นๆพร้อมค่าแรงพร้อมเปลี่ยนถ่ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยครับบริษัท ACS นะครับที่สนับสนุนทีมแข่งผมนะครับได้ไปคว้าถ้วยรายการใหญ่
สวัสดีครับ ผมตาล ACS ครับ วันนี้นะครับผมก็พามาเยี่ยมร้าน New Racing Shop ครับ สวัสดีครับพี่ดิว
สวัสดีครับพี่ตาล
ครับ
ก็ที่ร้านนะครับจะเป็นเน้นงาน service ครับ One Stop Service ครับก็เน้นเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระยะซ่อมบำรุงตกแต่ง รถยนต์ทุกประเภทนะครับ
พี่นิวครับผมถามนิดนึงครับที่มานะของการได้ถ้วยนี้ครับมันมายังไงมาจากไหนครับ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยครับบริษัท ACS นะครับที่สนับสนุนทีมแข่งผมนะครับได้ไปคว้าถ้วยรายการใหญ่ของรายการ Cross Country นะครับผม ก็ได้น้ำมันเครื่อง TOTACHI สนับสนุนขอบคุณบริษัท ACS ด้วยครับ
ตัวรายการที่ไปแข่งนะมันเป็นรายการอะไรครับถึงได้ถ้วยมา
รายการ Cross Country นะครับของรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อรายการชื่อรายการ TRRC นะครับผมก็ได้แชมป์ประจำสนามและก็ประจำปีมานะครับผมในรุ่น Production รางวัลชนะเลิศอันดับ1ครับผม
จริงครับ ชนะเลิศนะครับ กลับมาดูเรื่องของน้ำมันนะครับ TOTACHI นะครับพี่นิวครับผมขอถามนิดนึงครับเหตุผลอะไรครับที่พี่ใช้น้ำมันของ TOTACHI นะครับ
ก็สำหรับลูกค้าที่เข้ามาร้านผมตอนนี้ครับหลักๆแบรนด์ที่ผมจะขายหลักๆก็คือแบรนด์ TOTACHI นะครับน้ำมันเครื่องนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น 100% ครับสายอีคือก็ไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้ก็เป็นทำไมสังเกตว่าเราไม่เหมือนเจ้าอื่นแน่นอนเขาจะเป็นเรื่อง reuse นะครับ recycle อันนี้ก็เป็นเรื่องการลดมลพิษไปในตัวด้วยนะครับตัวนี้แนะนำครับผมเป็นราคาที่จับต้องได้ราคาไม่สูงพันต้นๆพร้อมค่าแรงพร้อมเปลี่ยนถ่ายนะครับสำหรับร้านผมนะแล้วก็น้ำมันได้เกรดระยะทาง 10,000 กิโลเต็ม
โอ้
แน่นอนน้ำมันตัวนี้ครับผมความคุ้มค่าทั้งเรื่องราคาและก็ระยะทางครับผม
สำหรับตัวนี้นะครับเราเคยส่งไปที่โฟกัสแลบนะครับเพื่อ test น้ำมันว่าใช้ไปแล้ว10,000กิโลเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือ10,000กิโลเนี่ยเนื้อน้ำมันยังปกติอยู่เลยนะครับ
สำหรับสายรถกระบะนะครับผมก็นี่แนะนำตัวนี้ครับทั้งเรื่องคุณภาพเป็นกึ่งสังเคราะห์แต่ได้ระยะทาง 10,000 กิโลแล้วก็เรื่องราคาที่เหมาะสมกับสถานการณ์ช่วงนี้ครับผมเราทำราคาไม่สูงแล้วก็เรื่องคุณภาพน้ำมันสมราคาแน่นอนครับผม
ในเรื่องของคุณภาพน้ำมันครับผมเสริมนิดนึงครับพี่นิวครับตัวนี้นะครับเราได้มาตรฐาน API CK4 ซึ่งก็เป็นล่าสุดของมาตรฐานเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็หลายๆคนก็ถามว่าตัวนี้เป็น OE ของอะไรบ้างครับก็จะมีครับหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อนะครับอย่าง Chrysler นะครับMercedes-Benz นะครับตัวนี้เราก็ได้นะครับเป็น MB นะครับ 228.31 นะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆล่ะครับก็คือถามว่า ระบบบำบัดไอเสียไม่ว่าจะเป็น DPF นะครับหรือ SCR หรือ EGR ตัวนี้รองรับหมดครับ ก็มาดูอีกตัวนึงครับน้ำมันเครื่อง TOTACHI นะครับตัวสังเคราะห์แท้ 100% นะครับที่แนะนำลูกค้ากลุ่มไหนบ้างครับ
ก็ตัวนี้ครับหลักๆก็ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยอันนี้จะแนะนำสำหรับกลุ่มรถญี่ปุ่นนะครับที่ต้องการ performance สูงขึ้นไม่หน่อย
ครับ อืม อืม
ก็คือตัวนี้จะเป็น fully synthetic แล้ว 100% แล้วครับก็รองรับสำหรับพวกรถยนต์เครื่องยนต์ไฮบริดแล้วก็พวกหัวฉีดตรง
อืม โอ้
สำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ๆเทคโนโลยีรุ่นใหม่ก็คือตัวนี้รองรับครอบคลุม
Feedback นะครับในการใช้น้ำมันเครื่องของ TOTACHI ครับเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับโดยส่วนตัวนะครับหลังจากที่ผ่านการใช้งานมา test มาทุกตัวแล้วทั้งรถยนต์รถเก๋งรถกระบะรถออฟโรดต่างๆนานาก็คือน้ำมันน่ะหลังจากการเปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับยังคงสภาพน้ำมัน ได้ดีอยู่ ซึ่งต่างจากยี่ห้อหลายๆยี่ห้อเรื่องฟิล์มน้ำมันอันนี้ผมเป็นคนถ่ายน้ำมันนะผมจะรู้เลยว่าเฮ้ยน้ำมันหลังการถ่ายแล้วเนี่ยยังมีความเป็นน้ำมันเครื่องยังเหมาะสมอยู่ไหมดีไม่ดีอันนี้อยู่ที่เนื้อน้ำมันเครื่องเลยก็อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้ดูครับผลตอบรับนะครับลูกค้าก็ happy เราทำราคาที่สามารถให้ทุกคนจับต้องได้ให้ทุกคนได้ใช้ของดีมีคุณภาพนะครับณสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ในราคาที่ไม่สูงทุกคนจับต้องได้อยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีครับผม
เยี่ยมเลยครับนั่นก็คือเหตุผล หลักๆเลยนะครับว่าทำไม TOTACHI ถึงได้มาอยู่ใน New Racing Shop นะครับกลับมาในช่วงสุดท้ายครับพี่นิวครับ
ครับผม
ลูกค้านะครับ หลายๆคนในชัยนาทครับอยากมาใช้บริการครับอยากให้พี่แนะนำนิดนึงครับว่าร้านอยู่ที่ไหน
ครับผมก็ฝากร้านด้วยครับ New Racing Shop Chainat ครับเน้นงานบริการ service เป็นเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวตกแต่งซ่อมบำรุงนะครับผมก็พิกัดก็หลังคาสีแดงๆเลยดำแดงอยู่ก่อนถึงเทคนิคชัยนาท500 เมตรครับผมช่องทางการติดต่อนะครับก็ใน Facebook เลยครับ Facebook New Racing Shop ชัยนาทครับผมแล้วก็สอบถามนัดคิวก็เข้ามาทักมาใน inbox ได้เลยหรือก็จะคุยรายละเอียดด้านลึกก็เบอร์โทรได้เลยครับหรือว่าช่องทางทางไลน์ก็ได้นะครับผม ฝากด้วยครับ
สุดท้ายนี้ครับผมตาล ACS นะครับก็ขอฝากร้าน New Racing Shop ไว้สำหรับคนชัยนาทด้วยนะครับหากอยากใช้บริการนะครับมาที่นี่เลยครับพี่นิวนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับพี่นิวครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ